พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวสิพามาเก็บเนาะจ้ะมันหอมเป็นหน่วย เอ้ยบ่แม่นบลูเบอร์รี่เว้าผิดแบล็คเบอร์รี่ แบบหลายเลยจ้ะ แม่นเบิดเลยนี่ แล้วก็ อยู่แน่อยู่ข้างบ้านพัดเนาะอยู่ข้างบ้านอันเฮา มะเขือเทศ เหี่ยว นี่จ้ะ แม่นเบิดเลยแบล็คเบอร์รี่ พุ่นน่ะ บักอย่างดกเลยพี่น้อง กินบ่หวานบ่ไหวพุ่นล่ะนี่ เงาเดียวพี่น้องเครือเดียว สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ากามาพ้อกับพัด Madam Bannok Channel เนาะจ้ามื้อนี้พัดพาพี่น้องมากิน อัน ตำปูม้าจ้าพี่น้องจ้า ตำบ่พี่น้องเป็นตำตำเนาะ สิเอิ้นตำหรือเอิ้นยำล่ะพี่น้องยำน้ำปลาร้าบ่ ให้พี่น้องเห็น นี่ จ้าพี่น้อง ตาแซ่บคักบ่ แมงวันก็หลายหลายจ้าถ้าอากาศร้อนน่ะเป็นตาซัง ทั้งปูเนาะ มาจ้ามาลงมือกิน ตำ ยำ อันปูพัดได้ ปูแช่แข็งเนาะจ้าเป็นปูแช่แข็ง แล้วก็มาแต่พุ่นละมาแต่อั่น บ้านเฮาพุ่นละ ผัดเห็ดเป็นอันปู ปูหยังก็ ปู ดองซอสเออซิซอสเกาหลีบ่ฮึ ปูดอง ซอสเกาหลีเนาะ ผักกับก็บ่มีดอกจ้ามื้อนี้ พี่น้องจ๋าอั่นพัดว่าพัดจะพาพี่น้องไป ไปตลาดนัด แดดส่องมาจ้ะ หืม บ่เปรี้ยวปานใดพี่น้อง อันนี้ อั่น เจ็ดร้อยกรัมเนาะจ้ะ บ่ถึงโล อืม แซ่บพี่น้อง เสียดายบ่ได้ต้มข้าวปุ้นพี่น้อง พัดว่าอั่น พัดสิถ่ายไปตลาดไท ตลาดอั่นคนไทยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายทุกวันเสาร์เนาะจ้ะ แต่ว่าอั่นพอไปแล้วเพิ่นตลาดเริ่มเก็บแล้วจ้ะพี่น้อง ฮอดบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งเลย ขากลับก็บ่มี หือ เก็บผักบุ้งแป๊บหนึ่งพี่น้อง นี่ <laughs> ผักบุ้งแกน แกน มาเด้อจ้ะมากินนำกัน หือ แซ่บจ้ะ บ่ได้กินโดนหรอ แต่ว่าอั่นผัดเฮ็ดเป็นดองซอสเกาหลีมันก็นัวแล้วเนาะจ้ะ แซ่บพี่น้อง ผักบุ้งก็สดๆ แต่บ่ใหญ่ อืม นายแมงวันพี่น้องหน้าร้อน สถานการณ์บ่ดีเลยเนาะพี่น้องบ้านเฮานะอยู่ไทยนะ อืมฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำบ่อายเท้าเพิ่นว่า แซ่บพี่น้อง จากอาการแฟนพัดเพิ่นก็ดีขึ้นหลายแล้วเนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจ ชีวิตคนเฮาเนาะพี่น้อง จักบ่ฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นมื้อใด ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะจ้ะ อืม เสียดายบ่มีขนมเส้น อืม แมงวัน แซ่บจ้ะ อืมลมเย็นพี่น้อง อืม ที่แรกพัดว่าจะนั่งโต๊ะ ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง อยู่หน้า หน้าเฮา แมงวันฝรั่งกับตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง <laughs> อืม อันนี้ไว้ถ้าแทะอีกพี่น้อง พอละ จ้าพี่น้องจ้ากะพัดกับพาพี่น้องมานั่งกินตำปูม้าอยู่สวนเนาะจ้า แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พัดกะ ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ